มาถึงช่วง
เวทีเพชรชายนะคะ
ครับ
ในวันนี้ค่ะพี่หม่ำหนิงมีศิลปินดูโอ
ครับ อืม
มากันเป็นคู่เลยนะคะเขาออกอัลบั้มลูกทุ่งด้วยกันเป็นครั้งแรก
ครับ อืม
ทายสิคะว่าเป็นใคร
เออ เออ
พอค่ะ เพราะว่าพี่หม่ำทายไม่ถูกแน่นอนค่ะ พบกันเลยนะคะกับอ๊อฟหนิมในสุโขสโมสรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับตรงนี้ตรงนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะทำไมถึงมาเป็นอ๊อฟหนิมสุโขสโมสร เป็นอ๊อฟหนิงไม่ได้เหรอคะ
หนิง
อ๊อฟหนิงดีไหมคะ
ก็ดีครับผมเพราะว่าสำรวจดูแล้วน่ารักเท่ากันเลยอะ
ค่ะ โอ้เท่ากันเลยเหรอ เอา อ๊อฟพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
แม่ฝั่งนี้น่ารักฝั่งนี้คงน่าเกลียดน่าดูเลยนะ ไปไงนะฮะหนิมถึงได้มาเป็นอัลบั้มนี้
ครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็ดูส่วนสูงสิคะ คือทั้งค่ายเนี่ยมีหนูตัวเตี้ยกว่าเขาอยู่คนเดียว
ครับ
อ๋อ ก็เลย
ไม่ใช่ครับ
เขาก็เลยจับให้มาร้องด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เหตุผล
เหตุผลที่แท้จริงคือ
โอ้โห เหตุผลที่แท้จริงก็คือเราเป็นนักร้องลูกทุ่งเหมือนกัน
อือหือ
ในบริษัทนะครับผมก็เลยมารวมตัวกันได้ เพราะว่ามีจุดมุ่งหมายเหมือนกันอยากจะร้องเพลงลูกทุ่งออกไปให้คนที่ชอบหรือรักในเพลงลูกทุ่งฟังฮะ
นอกจากสองคนนี้เนี่ยนะคะเขาจะร้องเพลงคู่กันแล้วทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วหนิมเนี่ยก่อนที่จะมาได้ประกวดอะคาเดมี่ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไหม เขาได้ประกวดชิงช้าสวรรค์มาด้วยตอนเด็กๆใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะประมาณ
คะใช่ไหมเรารู้มาถูกป่ะคะ
ถูกค่ะ ประมาณปี 48 ค่ะ
ต้องบอกว่าเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยเดี๋ยวเรามี VTR มาให้ดูด้วยแต่เราประกวดเพลงอะไรคะตอนนั้น
ฮะ หนูอยากโดนอุ้มค่ะ
หนูอยากโดนอุ้มอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดู VTR หนูอยากโดนอุ้มของน้องหนิมกันค่ะ
ทำไมอยากโดนอุ้ม
นอนไม่หลับนั่งไม่สบาย เป็นสาวไม่เคยยังมีคนเอาใจ อยากโดนอุ้มเหมือนตอนเด็กทำไงพ่อแม่ว่าให้ไม่ใช่เด็กแล้วเรา
โอ้โหเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ หน้ายังเด็กอยู่เลยเนาะแต่ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ
ยังเด็กอยู่เลย โอ้
งั้นอยากฟังเพลงหนูอยากโดนอุ้มแบบสดๆบนเวทีหม่ำโชว์ค่ะ
ใครนะฮะ
หนูอยากโดนอุ้มค่ะ ให้น้องเขาร้องค่ะ
แม่ ให้เขาร้องสดๆเลยเหรอดนตรีมีเปล่า
ใช่ค่ะ ดนตรีมีไหมคะ
มี
มี
มีค่ะ มีไหมคะเข้าไหน
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม ตอนเด็กใครเห็นเป็นอุ้มจะมั่มแก้มอุ้มและหน้ายิ่งหน้าตี ไปไหน โดนอุ้มทุกที ก็ขึ้นอยู่นี้แหละติดเป็นนิสัย นอนไม่หลับนั่งไม่สบายเป็นสาวไม่เคยจะมีคนเอาใจ อยากโดนอุ้มเหมือนตอนเด็กทำไงพ่อแม่ว่าให้ไม่ใช่เด็กแล้วเรา หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
นี่เดี๋ยวแน่ใจว่าตะกี้นี่คือแดนเซอร์
ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าตัวอะไร
นี่เขาคงกลัวพี่หม่ำนะ รีบมารีบไป
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ออกมาหน่อย
มันนี่ที่มาทำเอ้า
เป็นใครคะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเชิญค่ะเชิญค่ะ
แดนเซอร์คุณหนิมป่ะ
พี่ใช่แดนเซอร์
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วเข้ามาไงอ่ะ
เดี๋ยวหนิมรู้จักหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จักค่ะ
อ้าวไม่รู้จักแล้วมาหาพระแสงอะไรกันครับเนี่ย
อะไรนะคะทำไมไม่พูดคะ
อะไรจ๊ะ
เขาให้มา
เดี๋ยวไอ้ของพี่ออฟปะเนี่ย
เขาโทรไปอะค่ะ
เขาโทรไปใช่เปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องทิงกาเบลค่ะ
ชิงกาเบล แหมชิงกาเบลชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อจริงชื่อว่าน้องพลอยค่ะ
พลอยน้องชิงกาเบล ซันตาคลอสไม่ถีบลงมาเลยไง ตอนนี้อะไรชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ต นมบูดและนมเปรี้ยว
อันนี้ต้องลองชิมเองค่ะ
อันนี้
ชื่อน้องเบต้าแคโรทีนค่ะ
เอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นดีคะ
แล้วแต่สันติ
ชื่อน้องพลอยไพลินเพชรดินจินดานะมรกตค่ะ
ชื่อเล่นนะคะ
ชื่ออันนี้ชื่อเล่นใช่ไหม
อันนี้ชื่อจริงค่ะ
แล้วชื่อเล่นล่ะ
บุญ
บุญอะไรครับ บุญยืน โอ้ยไอ้ยืนไอ้ยืน ไอ้บุญยืนอ๋อเคยมาแล้วมาแต๋วเตะตีระเบิดที่ชื่อทีมแต่งหน้านอน เมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะใช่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 
งั้นก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสามารถของหนิมยังไม่หมดเพียงเท่านี้เขายังมีการที่เล่นกายกรรมโชว์ได้ไหม
ได้ทำได้
ลองที่
ขอเปลี่ยนชุดกันได้ไหม
ให้เขาไปเปลี่ยน
ชุดด้วยเหรอ
ก่อนนะ
เอ๊ะชุดนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้หนิมไปเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวพี่หม่ำเขาจะหัวใจวายนะ พี่หม่ำคะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ช่วงที่รอ
หนิมออฟเนี่ยหนิงได้ข่าวมา
ก็มีความสามารถเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าเป็นความสามารถที่ไม่ค่อยดีเลยนะ
ยังไงอ่ะ
เขาเป็นผู้ชายก็จริงแต่หนิงรู้สึกแบบแอบผิดหวังเล็กน้อยเขาชอบใช้พวกกำลังอ่ะ
คือไลฟ์สไตล์ของออฟเนี่ยคือกิจกรรมยามว่างชอบออกกำลัง
อ๋อฟิตเนส
ก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลยแบบดูบ้าพลังหน่อย
แล้วถึงว่านี่แข็งเลยเนี่ย
อะไรแข็ง
กล้าม
อ๋อกล้ามแข็งอย่างนี้เราให้ออฟโชว์ไหม
เราโชว์เลย
โชว์นะขออุปกรณ์
อุปกรณ์นะครับ
ขออุปกรณ์โอ้โหต้องใช้ล้นล่างมาเลยอ่ะ
ใช่ครับ คือ
ทำไมโอ้
อันนี้เนี่ยเป็นน้ำหนัก ลูกเล็กนี่ประมาณ20 กิโลครับ
พี่ออฟเล่นขนาดนี้เลยเหรอคะ
โอ้ยโอ้โหไหวไหมพี่ ลากมา ลูกกลางเนี่ย50 กิโลส่วนลูกใหญ่นี่ครับ70 กว่าโล
รวมกันแล้วกี่กิโลคะ
โอ้โห เกือบ200 โลอันนี้เดี๋ยวออฟโชว์ก่อน
โชว์เอา ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอมั้งได้ ถอด
อ่ะมา โอ้ยโหพี่หม่ำ ฝันดีเลยคืนนี้
ให้เด็กเขาเจอสิ่งดีๆเถอะนี่
อ่ะออฟโชว์หน่อย
บนนี้แล้วกันนะ
โอ้อ่ะ
1 2 3
พอ เดี๋ยวพี่หม่ำ เดี๋ยวนะแต่ถ้าดูจากอาการการยกแล้วเนี่ยหนิงว่าหนิงก็ยกไหวนะแบบนั้น
หนิงลองยกดู
หนิงยกต้องทำท่าอย่างนี้ด้วย เป็นไง
ที่เชื่อได้จากลักษณะของหนิงถ้าหนิงแต่งงานหนิงคงด่าผัวทุกวันเลยนะ
ทำไมล่ะ
ดูจากกิริยาแล้วน่าจะใช่ เก็บก่อนเดี๋ยวแต่งตัวให้คุณ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
อ่ะ หนิมพร้อมแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับน้องหนิมด้วยค่ะ เอามา
ชุดวอร์ม
กางเกงตัวใหญ่ไปเปล่า
ยืมเข้ามา
ยืมมา ลองซิอ่ะนะ
ตั้ง
โอเค
เดี๋ยว อย่าล้มนะ
สั่งแบงค์นะ
<laughs>
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับ
ไหนๆวันนี้มารายการของเราหม่ำโชว์แล้ว ทั้งคู่มีเพลงมาฝากไหมคะ
ครับ
มีค่ะ
แล้วจะร้องเพลงอะไรให้พวกเราได้ฟังกันคะ
วันนี้เพลงที่เราเตรียมมาก็คือเพลงคู่
เพลงคู่
ครับผมชื่อว่าเพลงหลงเสียงนาง
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้หนิมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนอะ
ใช่ใช่ใช่เชิญครับเชิญ
เชิญค่ะเชิญค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปพบกับเพลงหลงเสียงนางจากอ๊อฟและหนิมค่ะ
โอ้ โอ้ สุขใจ แดนสวรรค์ โลกสร้างสรรค์มาเป็นบ้านเรา ท้องฟ้าลำธารภูเขา ชีวิตเราสุขเคล้าคลอกัน เสียงเพลงขับกล่อมจิตใจ ฝากลมไปเป็นสายสัมพันธ์ ผูกพันกันชั่วนิรันดร์ อยู่สุขสันต์ สวรรค์บ้านเรา